ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการรีวิวแกะกล่อง แล้วก็โหลดโปรแกรมมาติดตั้งนะครับสำหรับตัวกล้องอินฟราเรดนะครับ ShortCam II ตัวนี้นะครับสำหรับพี่ๆที่ซื้อจากร้านนะครับ สมยศไปนะครับ เครื่องมือช่างไม้ช่างสมยศนะครับตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ของใหม่มือหนึ่งนะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัวฐานนะครับ ตัวฐานแถมไปให้นะครับ แล้วก็ตัวกล้องจะอยู่ในกล่องนี้นั่นเองนะครับ เรามาดูกันว่าภายในกล่องจะมีอะไรบ้างนะครับ ผมก็จะทำการแกะกล่องเลยนะครับ โดยปกติถ้ามาจากโรงงานเนี่ยเขาก็จะซีลนะครับ ตัวพลาสติกนี้มาผมก็ จะขออนุญาตนะครับกับพี่ๆบางคนเนาะ ที่อุดหนุนกันเข้ามานะครับ ว่าผมขออนุญาตแกะได้ไหมเพื่อที่จะ เช็คหรือว่าทดสอบได้ไหมหรือว่าพี่ๆเนี่ยอยากจะเป็นคนแกะเองอย่างนี้นะครับ ถ้าพี่ๆก็ท่านใดอนุญาตผมก็จะทำการแกะแล้วก็เทสเครื่องให้นะครับ แต่ว่าถ้าพี่ๆเนี่ยอยากจะแกะเองผมก็จะส่งไปให้นะครับ พี่ๆแกะได้เลยนะครับ แต่ว่าขอความกรุณาว่าตอนแกะนะครับ ยังไงขอถ่ายวิดีโอไว้ให้ผมหน่อยนะครับ ถ่ายวิดีโอในเรื่องของการขั้นตอนการแกะไว้ด้วยเนาะเวลาเคลมเวลาอะไรมันจะได้ไม่มีปัญหาไม่ได้จะทะเลาะกันนั่นเองนะครับ ฝากไว้ด้วยนะสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวกล้องภายในกล่องก็จะเป็นลักษณะนี้เห็นไหมตัวนี้ก็จะเป็นของตัวเวอร์ชันใหม่ตัวนี้นะครับ ปึ๊บนะครับ ออกมานะครับ เราสามารถใช้กับตัวฐานที่เขาแถมมาให้นะครับ ที่เขาแถมมาให้นะครับ หรือเราจะไม่ใช้ก็ได้ตัวฐานตัวนี้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะสะดวกใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นั่นเองนะครับ หรือจะใช้เป็นพื้น โต๊ะที่เราทำงานก็ได้นะครับ ตัวนี้ตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักอยู่นะครับ โดยประมาณผมคิดว่าประมาณ1กิโลนะมัน ตัวฐานเนี่ย ทำออกมานะครับ ออกแบบมาเพื่อให้มันหนักเนี่ย เพื่อที่ให้มันวางนะครับ วางบนพื้นโต๊ะเนี่ย ไม่ให้มันกระโดกกระเดกได้นะครับ ถ้าว่าเดี๋ยวเราจะทำการเปิดมันอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดว่าฐานมันไม่มีน้ำหนักนะครับ มันก็จะไม่สามารถที่จะคงตัวอยู่ได้อย่างนี้นั่นเองนะครับผมนะ ตัวนี้ก็คือ1เนาะตัวเครื่องก็ค่อนข้างที่จะหนักนะครับ หน้าตาอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อมาภายในกล่องก็จะมีในเรื่องของ คู่มือนะครับ คู่มือนะ คู่มือแล้วก็ วอยต่างๆนะครับ คู่มือนะครับ ตัวนี้ เห็นไหมแล้วแต่พี่ๆเลยว่าจะอ่านหรือไม่อ่านไม่อ่านก็ได้นะครับ ตัวนี้ใช้ไม่ยากเดี๋ยวดูผมกันละกันเนาะ ต่อมาก็จะมีในเรื่องของสายนะครับ ที่เป็นหัวนะครับพอร์ต USB นะครับ to Type C นะครับ USB to Type C นะครับ ฝั่ง USB นี่เราจะเสียบกับคอมพิวเตอร์แล้วก็ Type C นี่ก็เสียบเข้ากับตัวเครื่องนั่นเองนะครับ เราสามารถใช้นะครับสายUSB ธรรมดาที่เราใช้เป็นสายชาร์จก็ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับผมตัวนี้ก็ภายในกล่องเขาจะมีประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัว เครื่องกันบ้างนะครับ ที่ตัวเครื่องก็รอบๆตัวเครื่องเบื้องต้นก็จะมีสติกเกอร์ตัวนี้ก็แล้วแต่ว่าพี่ๆจะทำการแกะออกหรือไม่แกะออกก็ได้เพราะในส่วนนี้มันก็ไม่มีหน้าจอที่แสดงผลแต่อย่างใดนะตัวนี้นะครับ เป็นแค่ ตัวสีดำๆตัวนี้เฉยๆนะ ก็จะมี สติกเกอร์ของ SUNSHINE นะติดมานะครับ ตัวนี้มีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านนี้นะครับ มาดูด้านหลังด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของช่องนะครับ USB Type C นะครับ USB Type C ที่เป็นในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ตัวอื่นๆก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับอ่ะตัวนี้รุ่นก็จะเป็น LC นะครับ LC นะครับ AD 15 LC AD 15นั่นเองนะครับ ลักษณะของการที่จะทำงานก็คือเหมือนที่ผมบอกว่าเราก็ยกมันขึ้นเหมือนเป็นลักษณะของฉากหรือว่าตัว L ประมาณนี้นะครับ นี่ครับวางไว้บนโต๊ะนี่เลยนะโต๊ะทำงานของเราได้เลยนะครับอ่ะเรามาดูที่ตรงตัวซอฟต์แวร์ที่จะโหลดเข้ามาติดตั้งกันก่อนแล้วกันนะครับโหลดเข้ามาติดตั้งกันก่อนนะ ปึ๊บเรามาดูที่ตรงนี้ครับ นี่นะครับผมก็จะส่งลิงก์นะครับที่เป็นหน้าเว็บไซต์ของตัว SUNSHINE เข้ามานะครับ SUNSHINE เข้ามาเราสามารถกดดาวน์โหลดที่ตรงนี้นะครับนี่ SUNSHINE LC AD 15เห็นไหมเพราะว่าตัวอินฟราเรดนะครับมันจะมีตัวที่เป็น TB 03ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราโหลดให้ถูกตัวนะ มีเดี๋ยวอนาคตเนี่ยมันก็จะมีมินิเห็นไหมอินฟราเรดตัวนี้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นของตัวที่เราจะทำการดาวน์โหลดก็จะเป็นตัวนี้นะครับ LC AD 15นะครับตัว 3D ตัวนี้นะครับกดเข้ามานะครับ มันก็จะลิงก์มาที่หน้านี้นะครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับผม พอกดดาวน์โหลดมาปุ๊บก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ อนาคตนะครับ ถ้าหากว่ามันมีเวอร์ชันใหม่พี่ๆก็สามารถนะครับ กดเข้ามาดาวน์โหลดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่เดิมตรงนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็รอให้มันโหลด หลังจากที่มันดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็กด Open มันขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะพูดถึงว่ามันจะเป็นในเรื่องของ ตัวนะครับ ผมพูดว่าเป็นตัวในส่วนของตัวไฟล์ที่เป็นการบีบอัดไฟล์หรือว่า 7-Zip นั่นเองนะครับ เราจะใช้ตัว WinRAR หรือว่า 7-Zip นะครับ เป็นตัวเปิดอ่านมันขึ้นมานะครับเปิดอ่านมันขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นก็ทำการคลิกขวาครับใช้ 7-Zip ก็ได้ครับ Extract here ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือจะใช้ตัว WinRAR นะครับ ตัวนี้ Extract ตัวนี้ก็ได้นะครับผม แตกไฟล์ออกมานะครับ หลังจากที่เราแตกไฟล์ออกมานะครับ ตัวนี้ก็จะมี1นะครับ ตัวโปรแกรมที่ติดตั้งกับ 2 ที่เป็นตรง driver นั่นเองนะครับ driver นะ ฉะนั้นวิธีการทำงานก็ง่ายๆครับ กดดับเบิลคลิกทำการติดตั้งได้เลยครับนี่ มีเมนูเลือกภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนมากก็จะเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะ กดโอเคนะครับ นี่ครับ กด I agree นะครับผม กด next ครับ กด next ครับ ติดตั้งไว้ที่ใน Drive C นะครับ ก็ดีอยู่แล้วนะครับก็กด next ไปได้เลยนะครับ ปึ๊บ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราสามารถกด run เลยก็ได้ หรือว่ายังไม่สั่งเปิดทำงานนะครับผม ปึ๊บ เรามาดูที่ตัว ไอคอนนะครับ ไอคอนก็จะเป็นลักษณะของตัวนี้นะครับ ที่ผมวงอยู่นี้นะครับ ปุ๊บ มาดูที่ตัวเครื่องกันบ้างครับ เราจะใช้งานนะครับ เราจะใช้งานปุ๊บ ก็นำสายที่เป็นสาย Type C เนาะ อีกฝั่งหนึ่งก็เสียบเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็นำมาเสียบเข้ากับตัวข้างหลังของตัวเครื่องของเรานะครับ ปุ๊บ เข้าไปนะครับ ปุ๊บ เบื้องต้นเลยไฟข้างหน้านะมันจะเป็นลักษณะของสีแดงนะครับ ถ้าเราเปิดใช้งานเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ สังเกตก่อนนะเห็นไหมแล้วก็มันก็จะมีการ detect ของตัว driver เข้ามานะครับ เราสามารถกดตัวDevice Manager นะครับ เปิดขึ้นมาเพื่อดูว่า driver ของตัวเนี้ยมันเด้งเข้ามาหรือยังนะครับ มันจะอยู่ที่ช่องนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวผมขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะมีที่ตรง Camera 1ตัวนะ Camera อยู่ตรงนี้ ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าถ้ามันขึ้นตกใจนะครับ พี่ๆสามารถนะครับ คลิกขวาแล้วก็อัปเดตมาที่ตรง driver ตรงนี้ได้นะ ตรงนี้นะครับเห็นไหมแต่ถ้ามันไม่ขึ้นตกใจก็ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้เห็นไหมไฟเนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วนะฮะเห็นไหมตอนแรกๆเราเสียบเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับ สีแดงนะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเรียบร้อยแล้วเห็นไหม จากนั้นนะครับ การใช้งานเราก็ต้อง ปื๊ดนะครับ เปิดเครื่องมันขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่มันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ปึ๊บนี่ เดี๋ยวผมเอาตัวบอร์ดเดี๋ยวนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ ปึ๊บเราเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็ปิดไปได้เลยนะตัว Device Manager นะครับ ถ้าเราเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะเจอเลยเห็นไหม มันจะเชื่อมต่ออัตโนมัติเลยนะครับ ไม่ยาก แต่ว่าบางครั้งบางทีเนี่ย ในส่วนของคอมพิวเตอร์ของพี่ๆนะครับ ที่มีนะครับตัวสแกนไวรัสอยู่นะครับ บางทีมันก็จะทำการ เขาเรียกว่า ลบไฟล์บางตัวออกไปนะครับทำให้เวลาเราจะกลับมาใช้งานอีกทีหนึ่งใช้งานไม่ได้นะครับ ตรงนั้นก็ฝากให้พี่ๆเนี่ยก็คือง่ายๆครับทำการกด ติดตั้งใหม่ซ้ำเข้าไป แล้วก็เสียบใช้งานทุกครั้งที่เรากลับมาเปิดใช้งานที่มันเปิดใช้งานไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเนาะก็ไม่ต้องไปดาวน์โหลดนะครับ การติดตั้งใหม่ติดตั้งซ้ำนะครับ ก็ทำได้ไม่ยากครับทำได้ไม่ยากก็คือ อย่าลืมก็กลับมาที่ตัวที่เป็น7-Zip หรือว่า WinRAR ตรงนี้นะครับผมเราก็ทำการแตกไฟล์ออกมาให้ได้โฟลเดอร์สีเหลืองๆอย่างนี้ ก็ทำการดับเบิลคลิกติดตั้งตรงนี้ใหม่นั่นเองนะครับ แค่นี้เองเนาะเพราะบางทีเนี่ยคอมพิวเตอร์ของบางคนเนี่ยเป็น Windows 10 11 เนี่ยมันจะมีโปรแกรมสแกนไวรัสที่แถมมากับตัว โปรแกรมนะครับทำให้ มันทำงานหรือว่า มีการ สแกนไวรัสแล้วก็ลบไฟล์สำคัญของเราไปนะครับ หรือใครจะทำการตั้งนะครับตั้ง ทำการ ยกเลิกการสแกนนะครับ ยกเลิกการสแกนนะครับ ในส่วนของตัว โฟลเดอร์ของเรานั่นเองนะครับ ก็เปิดตัวสแกนไวรัสขึ้นมาครับ กดไปที่ตรงนี้เนาะ นี่นะครับ Manager Setting นะครับ ลงมาข้างล่างสุดที่คำว่า Exclusion นะครับ ตัวนี้ Add นะครับ เราก็สามารถ add นะครับโฟลเดอร์ที่อยู่ใน Drive C นะครับ Drive C ที่ชื่อว่าShort นะครับ ShortCam 2 ตัวนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ กด add เข้ามานะครับนี้ก็คือจะเป็นการยกเลิกนะครับ ไม่ให้สแกนไวรัสในโฟลเดอร์นั้นนั่นเองนะครับทำแค่นี้เนาะ จากนั้นเราก็สามารถใช้งานต่อได้ยาวๆเรามาดูที่ตรงหน้าปัดของการใช้งานนะครับ หน้าปัดของการใช้งานเราสามารถกด setting นะ อย่างตัวเนี้ยเป็นในส่วนของ เขาเรียกว่าหน่วยนะครับ หน่วย เป็นองศาฟาเรนไฮต์นะครับ เราสามารถกดเปลี่ยนครับที่ System Setting ตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้นะผมขออนุญาตเลื่อนมาตรงกลางนี้แล้วกันเนาะนี่แหละครับ System Setting จะอยู่ข้างล่างนี้นะครับ เราสามารถกดแล้วก็เปลี่ยนเป็นหน่วย เซลเซียสนะครับ แล้วก็จะมีฟาเรนไฮต์แล้วก็เคลวินนะครับ เราก็สามารถใช้ตรงนี้นะกด confirm นะครับตัวนี้ นะครับ มันก็จะถูกปรับให้เป็นหน่วยองศาเซลเซียสแล้วนะครับผม จากนั้นนะครับ ในส่วนนี้นะ ตัวนี้กล้องมันก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ เห็นไหม เป็นแบบ กล้องตรวจจับความร้อนกับกล้องเสมือนจริงอย่างนี้นะครับ ก็คือเนี่ยนะครับ นี่ถ้าเราเอานิ้วเข้ามาก็จะเห็นตรงนี้เลย เห็นไหม นี่คือกล้องเราสามารถตรวจอุณหภูมิได้ทั้ง2กล้องเห็นไหมครับ ดูข้างบนเนี่ย ตัวที่เป็น จุดข้างบนเนี่ยเราสามารถกดเพื่อให้มันเนี่ยโฟกัสให้เราได้นะครับว่าตรงไหนมันร้อนอย่างเงี้ยครับ มันจะมีอุณหภูมิเข้ามาก็จะมีเครื่องหมายบวกๆอย่างนี้เห็นไหม เนี่ยครับ ก็คือเหมือนกับชี้จุดให้เรานั่นเองนะครับ ชี้จุดให้เราหรือว่าโฟกัสจุดให้เรา ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของถ้ามีอุณหภูมิสูงเกินเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ ก็จะทำการแจ้งเตือนนะ มีเสียงแจ้งเตือนออกมานะครับ นี้ จากนั้นนะครับตัวนี้ ในเรื่องของการใช้ตรงนี้ครับ ถ้าเบื้องต้นเนี่ย ถ้าพี่ๆเปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ย ดูที่ขีดสีแดงก่อนนะครับ ที่ขีดสีแดงก่อนนะครับ ถ้าสีแดงเนี่ยมันจะสามารถปรับตั้งได้นะครับ ส่วนตัวผมก็จะทำให้มันมืดโดยการเลื่อนมันขึ้นไปให้มันมืดๆอย่างนี้นะ มืดปุ๊บเนี่ย ถ้าตอนที่มันมี บอร์ดเนี่ยเกิดความร้อนนะครับ มันก็จะเกิดเป็นสีแดงให้เราเห็นได้ชัดเจนอย่างนี้เห็นไหมถ้าเราตั้งนะครับ ตั้งตัวเนี้ยมันต่ำๆอย่างเงี้ยครับ เห็นไหม มันก็จะดูค่อนข้างที่จะยากอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเห็นไหม ปุ๊บ แต่ถ้าเราตั้งให้มันกลายเป็นสีดำเลย พอเราดูปุ๊บเนี่ย อุปกรณ์ตัวเนี้ยนะครับ มีความร้อนเกิดขึ้นมา มันก็จะดูเห็นได้ชัดเจนแน่ขึ้นนะ ในเรื่องของการปรับตั้งถึงจะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผม ไม่ยากนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ตัวนี้ก็ไม่มีแล้วนะ ตัวนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมนี่ ถ้าตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนสองโหมดพร้อมกันนะ ถ้ามีตัวไหน ที่มีสีแดงขึ้นมาก็จะเกิดขึ้นมานั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ในเรื่องของการใช้กล้องนะ หรือสามารถปรับแต่งนะครับที่นี่นะครับ ภาพนะครับ ภาพขาวดำนะ เห็นไหมขาวดำนะครับ ฮอตเนี่ยเล่นนะครับ ตัวนี้ก็ได้หลายๆโหมดนะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ลองไปเล่นกันดูนะตัวนี้นะ แต่ส่วนตัวผมก็จะใช้ตรงกลางนี่แหละนะครับ ไม่ค่อยได้ปรับแต่งอะไรนะตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวจับหาตัวร้อนก็ จบประมาณนี้นะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ พี่ๆถ้าสนใจนะครับ ก็ inbox เข้ามาสอบถามแล้วคงราคาแล้วก็นี้ได้นะครับ แล้วก็ส่วนพี่ๆท่านใดที่ ไม่ได้แกะนะครับ ไม่ได้ให้ผมแกะ test เช็คแล้วก็ฝากติดสติกเกอร์เครื่องไม้เครื่องมือผมไว้ด้วยนะครับ สามารถติดไว้ข้างในตัวนี้ก็ได้นะครับ ติดไว้ข้างในตัวนี้ก็ได้เนาะ นี่นะครับ ติดไว้ข้างในแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเวลาตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องมีปัญหาเนาะผมก็จะได้รู้ว่าพี่ๆนะครับ ซื้อเครื่องมือจากผมไปแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการเคลมให้นั่นเองนะครับทำการส่งเคลมให้เนาะส่งเคลมให้ก็ฝากไว้ด้วยนะ ในเรื่องของตัว ช็อตนะครับ หรือว่าตัวกล้องอินฟราเรดตัวหาตัวร้อนนะครับ เวลาถ้าอุปกรณ์บนบอร์ดเนี่ยมีการช็อตอยู่มันก็จะแสดงนะครับเป็นความร้อนขึ้นมานั่นเองนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะ พี่ๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับ inbox เข้ามาสอบถามราคากันได้เลยนะ ตัวนี้ผมมีโปรโมชั่นจัดส่งฟรีให้อยู่นะครับ จัดส่งฟรีให้อยู่เนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมนะตอนนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ